สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตหุ้น Beauty กับราคาณปัจจุบัน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สำหรับหุ้น Beauty หรือว่าบริษัท Beauty Community จำกัดมหาชน ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งนะครับที่เคยสร้างความฮือฮาให้กับนักลงทุนไทยในช่วงที่ผ่านมา จากการเติบโตของราคาในช่วงเวลาอันรวดเร็วนะครับจากระดับราคาประมาณบาทกว่าๆขึ้นไปสูงสุดแถวๆบริเวณประมาณสัก 23 บาท 80 สตางค์นะครับเกือบๆ 24 บาท และในเวลาต่อมาหุ้น Beauty ก็สร้างความฮือฮาอีกครั้งหนึ่งจากการที่มีแรงเทขายออกมาอย่างมหาศาลส่งผลทำให้ราคาของหุ้น Beauty ปรับตัวลงมาต่ำกว่า 1 บาทภายในระยะเวลาประมาณ 2 ปีเท่านั้น โดยที่ในปัจจุบันเนี่ยกรอบการเคลื่อนไหวของราคาของหุ้น Beauty นะครับจะเป็นการเคลื่อนไหวในกรอบประมาณ 1 บาทไปหาเกือบๆ 2 บาท จากการที่หุ้น Beauty นะครับเมื่อวานนี้ก็ติดอยู่ใน most active volume นะครับก็คือเป็นหุ้นที่มี volume การซื้อขายเข้ามาค่อนข้างเยอะ ซึ่งเมื่อวานนี้วันอังคารที่ 27 ธันวาคม 2565 หุ้น Beauty ก็มี volume การซื้อขายเข้ามามากกว่า 100 ล้านหุ้น ในขณะที่ในช่วงปกติของเขาแล้วนะครับ volume การซื้อขายของเขาจะอยู่ที่ประมาณ 1-3 ล้านหุ้นต่อวันเท่านั้นเองสำหรับเมื่อวานนี้นะครับราคาของหุ้น Beauty ก็มีการปรับตัวขึ้นไปสูงสุดที่บริเวณ1บาท47 สตางค์ก่อนที่จะมีการปรับตัวลงมาแล้วก็ปิดอยู่ที่บริเวณ1บาท39 สตางค์ซึ่งก็ยังปิดบวกนะครับปิดบวกอยู่ที่15 สตางค์หรือว่าบวกขึ้นมาประมาณ 12.1% จากการปรับตัวของราคาของหุ้น Beauty เมื่อวานนี้พร้อมๆกับวอลลุ่มที่เข้ามาค่อนข้างเยอะผิดปกติเมื่อเทียบกับในช่วงวันก่อนๆหน้านั้นของเขานะครับผมเองเนี่ยก็เลยต้องไปหาข่าวว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ขั้นแรกก็เลยเข้าไปดูข่าวของหุ้น Beauty ในเว็บไซต์นะครับว่าเขามีการชี้แจงอะไรออกมาหรือเปล่าหลังจากที่ตลาดปิดทำการนะครับเมื่อวานนี้ สุดท้ายก็ไม่ได้มีการชี้แจงอะไรออกมา ผมเลยต้องไปดูใน Google นะครับค้นหาหุ้น Beauty แล้วก็ดูว่าในช่วงเวลานี้นะครับมีข่าวอะไรที่สำคัญต่อตัวบริษัทหรือเปล่าซึ่งค้นหาไปค้นหามาก็ยังไม่เจอข่าวอะไรนะครับแต่ว่าก็มาเจอข่าวที่เขามีการระบุว่าหุ้น Beauty เนี่ยน่าจะได้รับประโยชน์จากในเรื่องของประเทศจีนนะครับมีการยกเลิกการกักตัว โดยที่โครงสร้างรายได้ของหุ้น Beauty นะครับประมาณ 37-38% ก็จะเป็นรายได้ที่มาจากต่างประเทศโดยที่รายได้ส่วนใหญ่ที่มาจากต่างประเทศนะครับก็จะเป็นรายได้ที่มาจากทางตลาดประเทศจีนที่ถือว่าเป็นตลาดหลักที่สร้างยอดขายถึง 89% ของรายได้ในต่างประเทศ ดังนั้นนะครับการที่ประเทศจีนมีการยกเลิกมาตรการก็น่าจะส่งผลดีต่อผลประกอบการของหุ้น Beauty นะครับในเรื่องของยอดขายในต่างประเทศในส่วนของทางประเทศจีนซึ่งถือว่าเป็นรายได้หลักในส่วนของทางฝั่งต่างประเทศนะครับของหุ้น Beauty และเมื่อเรามาดูในส่วนของผลประกอบการที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นภาพของการขาดทุนที่ลดลงนะครับแต่ว่าเมื่อเรามาพิจารณาดูในส่วนของรายได้ที่เกิดขึ้นเนี่ยยอดขายไม่ได้โตขึ้นมานะครับแต่ว่าก็จะเป็นในส่วนของการควบคุมต้นทุนที่ดีขึ้นนะครับก็ส่งผลทำให้การขาดทุนในแต่ละปีของตัวบริษัทก็มีการปรับตัวลดลง จริงๆเขาก็น่าจะเริ่มขาดทุนช่วงปี 63 นะเท่าที่ผมดูนะครับ ปี 62 เนี่ยยังมีกำไรอยู่ แต่ปี 63 เนี่ยมาปุ๊บก็ขาดทุน100กว่าล้านนะครับพอมาในปี 64 ก็ขาดทุนลดลงเหลืออยู่ที่ประมาณ 80 ล้านกว่าบาท ในส่วนของงบราย 9 เดือนปี 65 นะครับเราเห็นว่ารายได้รวมของตัวบริษัทเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 262 ล้านบาท ซึ่งน้อยกว่าในช่วงเดียวกันของปี 64 นะครับก็น้อยกว่าประมาณ 10.93% นะแต่ว่าอย่างไรก็ดีเราจะเห็นว่าขาดทุนในงบราย 9 เดือนปี 65 เนี่ยก็ลดลงนะครับจากประมาณ 72 ล้านบาทเหลืออยู่ที่ประมาณ 55 ล้านบาทเท่านั้นเอง โดยภาพรวมแล้วตัวบริษัทก็เริ่มมีการควบคุมต้นทุนได้ค่อนข้างดีขึ้นนะครับประกอบกับในส่วนของทางประเทศจีนก็จะมีการยกเลิกมาตรการซึ่งมันก็น่าจะส่งผลดีทำให้ยอดขายของตัวบริษัทนั้นเติบโตขึ้นมาได้นะครับพอยอดขายเติบโตขึ้นมาได้หลังจากนี้ไปเนี่ยก็มีโอกาสที่ตัวบริษัทอาจจะพลิกจากขาดทุนกลับมามีกำไรก็ได้ซึ่งเราอาจจะต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับเพราะว่าหุ้นตัวนี้ค่อนข้างจะมีสตอรี่เด็ดๆเยอะอยู่พอสมควรเนาะ ปัจจุบันเนี่ยถ้าเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคนะครับเราจะพบว่ากรอบการเคลื่อนไหวราคาของหุ้น Beauty เนี่ยจะเป็นการเคลื่อนไหวในกรอบประมาณ1บาทไปหาประมาณแถวๆเกือบๆ2บาทดังนั้นการเคลื่อนไหวของราคาของหุ้น Beauty ในปัจจุบันเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบของเขาอยู่นะครับยังไม่มีการทะลุขึ้นมาหรือว่ายังไม่ได้มีการเลือกทางแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นใครที่ติดตามหุ้นตัวนี้นะครับหรือว่าใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามเพราะว่าเห็นวอลลุ่มการซื้อขายที่ค่อนข้างหนาแน่นในช่วงที่มันผ่านมาเนี่ยก็อยากจะให้ลองไปพิจารณาในส่วนอื่นๆประกอบการตัดสินใจของเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องในอดีตของเขาหรือว่าการปรับตัวของราคาณปัจจุบันอะไรแบบนี้รวมไปถึงในส่วนของผลประกอบการที่เกิดขึ้นนะครับณตอนนี้แล้วก็ข่าวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเข้ามา support กันได้มากน้อยแค่ไหน ก็อยากจะให้เพื่อนๆลองไปพิจารณาเพิ่มเติมดูนะครับเพราะว่าการลงทุนทุกการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงนั่นเองนะ แต่อย่างไรก็ดีนะครับในกราฟรายวันนะตอนนี้ราคาของหุ้น Beauty ก็สามารถทะลุขึ้นมายืนเหนือเส้น MA 200 วันได้แล้ว แต่ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยราคาของหุ้น Beauty จะสามารถยืนเหนือเส้น MA 200 วันเอาไว้ได้อยู่หรือเปล่าในกราฟรายวันนะครับ ก็ต้องมาติดตามกันอีกทีนึงถ้าเอาให้ชัวร์คือให้ราคามันสามารถขึ้นไปยืนเหนือ2บาทให้ได้เนี่ย ก็น่าจะมีโอกาส follow ตามไปได้แต่สุดท้ายครับหุ้นตัวนี้มันมี story ที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็อาจจะต้องมาพิจารณาปัจจัยอื่นๆประกอบการตัดสินใจของเราด้วยนั่นแหละนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกัน แล้วก็เพื่อนๆไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ